ร่วมบุญ ทำบุญร่วมกันนะครับก็พระคุณพระท่าน เป็นพระที่มีความเมตตาหลวงพ่อเรานั้นขอกราบเรียนเชิญนะครับมารับวัตถุมงคลจากพระท่านพระ
ทีนี้ให้เฉพาะนักท่องเที่ยวหรือว่าชาวบ้านทั่วไปเข้ามาได้ไหมครับ
ทั่วไปได้เลยนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวไหว้พระกราบพระหรือแม้กระทั่งคนงานคนที่ผ่านไปผ่านมาแวะเวียนผ่านไปผ่านมาเนี่ยเชิญมารับประทานได้เลยท่านไม่หวงเลย
แล้วการเล่นมันยิงเสียงดังไหม
ไม่
เราก็แถลงข่าวไปเมื่อวันที่1 พฤษภา ส่วนน้องนี่ก็หลบหนีมาตรงนี้นะโอเคไหมถูกต้องนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่นประจำวันกับผมธนกิจแตงโสภาสำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจในช่วงนี้ครับที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีสวนกระแสภาวะเศรษฐกิจข้าวของแพงตั้งโรงทานไว้คอยเลี้ยงต้อนรับนักท่องเที่ยวและชาวบ้านทั่วไปนายกเทศมนตรีตำบลกระจันอำเภออู่ทองครับได้ตั้งรางวัลนำจับคนร้ายที่บุกยกเขาตู้เซฟไว้ถึง 500,000 บาทสุพรรณบุรี FC เปิดบ้านเอาชนะกระบี่ FC ไป1-0 ในศึกฟุตบอลดิวิชั่น 1 ตำรวจ2พี่น้องครับได้จับผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายใหญ่นะครับตามหมายจับพักกันสักครู่กลับมาพบกับรายละเอียดข่าวในช่วงหน้าครับ สนับสนุนรายการข่าวโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรี ที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีสวนกระแสภาวะเศรษฐกิจข้าวของแพงได้ตั้งโรงทานไว้คอยเลี้ยงต้อนรับนักท่องเที่ยวและชาวบ้านทั่วไป ขณะที่ปัจจุบันข้าวของเครื่องอุปโภคบริโภคอาหารเครื่องดื่มราคาแพงมากขึ้นทุกวันแต่ที่วัดสว่างอารมณ์ตำบลพิหารแดงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นอีกวัดหนึ่งที่อยู่ในเส้นทางไหว้พระ9วัดนักท่องเที่ยวจะได้มากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อหลีพระอริยสงฆ์ที่ประพฤติดีรักษาศีลบริสุทธิ์แต่ที่ต้องประทับใจกลับไปบ้านเนื่องจากทางวัดมีโรงทานจัดเตรียมข้าวปลาอาหารทั้งข้าวสวยข้าวต้มกับข้าวอร่อยรสเด็ดฝีมือชาวบ้านแท้ๆพร้อมทั้งน้ำดื่มและกาแฟไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวเป็นประจำทุกวัน รวมไปถึงชาวบ้านใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนก็สามารถมารับประทานอาหารที่ทางวัดจัดไว้ให้ตลอดเนื่องจากทางวัดไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเป็นนักท่องเที่ยวเท่านั้น ขณะที่พระครูสุมนวิริยคุณเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์กล่าวว่าทางวัดได้จัดทำโรงทานมานานกว่า2 ปีแล้วเพื่อไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวและชาวบ้านแต่แรกทำอาหารเลี้ยงเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์เท่านั้นแต่มาวันหนึ่งมีเด็กๆมาถามว่าวันนี้ไม่มีอาหารเลี้ยงหรือก็เลยต้องทำอาหารให้ทุกวันสำหรับวัดสว่างอารมณ์เป็นวัดที่ 9 วัดสุดท้ายในเส้นทางไหว้พระ 9 วัดของโปรแกรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีโดยมีนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเริ่มทำบุญไหว้พระตั้งแต่วัดที่ 1 จนมาถึงวัดสว่างอารมณ์ซึ่งเป็นวัดที่ 9 ก็ใกล้เวลาใกล้เที่ยงนักท่องเที่ยวอาจจะเหนื่อยล้าบ้างจึงได้คิดทำโครงการทำอาหารไว้เตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวและชาวบ้านทั่วไปเพื่อให้นักท่องเที่ยวจะได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจก่อนที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสุพรรณบุรีต่อไป ในส่วนวัตถุดิบที่นำมาประกอบอาหารส่วนหนึ่งทางวัดได้เงินมาจากนักท่องเที่ยวที่มาทำบุญก็ได้มาจัดซื้อวัตถุดิบและอีกส่วนหนึ่งนักท่องเที่ยวและชาวบ้านที่เคยมารับประทานอาหารแล้วก็จะนำเอาวัตถุดิบเช่นข้าวสารอาหารแห้งพืชผักตามฤดูกาลมาถวายส่วนแม่ครัวก็จะมีชาวบ้านในพื้นที่และพระสงฆ์สลับสับเปลี่ยนกันมาช่วยทำอาหารตลอด ถึงแม้ว่าขณะนี้ข้าวของอาหารการกินตามท้องตลาดจะมีราคาแพงมากขึ้นทุกวันชาวบ้านที่มีรายได้น้อยต้องเดือดร้อนแต่ทางวัดก็จะยืนหยัดต่อสู้ทำโรงทานประกอบอาหารไว้เลี้ยงนักท่องเที่ยวและชาวบ้านอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ทางเจ้าวาดยังได้แจกฟรีวัตถุมงคลไว้ให้นักท่องเที่ยวทุกคนได้ติดตัวกลับบ้านแบบอิ่มท้องอิ่มบุญและอิ่มใจอีกด้วย
เชิญนะครับมารับวัตถุมงคลจากพระท่านพระครูสุมนวิริยคุณท่านแจกวัตถุมงคลครับเป็นของขลัง ท่านได้ ปลุกเสกไว้อย่างดีนะครับเป็น วัตถุมงคลที่พวกเราได้ ทำกันมาหรือว่าท่านได้ก็ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับก็ขอให้ท่านมาอิ่มท้องไปด้วยแล้วก็ให้อิ่มบุญไปด้วยนะครับขอให้ทุกท่านนั้นมีความ สุขมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับที่มา
เลี้ยงได้ทุกวันเลยวัดนี้
อืม
แจกของด้วย
อืม
ค่ะมีที่นี่ที่เดียวละค่ะ
อืม อ่า
อาจารย์ใจดีมาก
แล้วคิดยังไงครับว่า
ก็คิดว่าจะมาทำบุญเรื่อยๆเลยที่นี่นะคะ
ครับ
วัดสว่างอารมณ์ ตำบลวิหารแดงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุมนวิริยคุณ ท่านได้ดำเนินการก็คือโรงทาน ความคิดที่เริ่มจริงๆที่ท่านอยากจะทำเพราะว่า ตั้งแต่สมัยเด็กๆท่านเห็น การเป็นอยู่ การทานอาหารอะไรต่างๆเนี่ย ส่วนมากคนที่ไม่ค่อยจะมีจะกินเนี่ย ไม่ค่อยจะได้อิ่มท้องเท่าไหร่ และท่านก็ได้เดินทางไปไหว้พระตามสถานที่ต่างๆส่วนมากก็จะมีแต่การจำหน่าย มีแต่การขาย ซึ่งคนไปทำบุญจริงๆแล้วไม่น่าที่จะต้องไปซื้อหรือจ่ายมากขนาดนั้นท่านก็เลยริเริ่มดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมา โดยการสนับสนุนของพวกญาติโยมชาวบ้านวัดสว่างอารมณ์โดยแท้เลยแล้วก็ญาติโยมที่เดินทางมาเห็นท่านทำ ก็ให้การสนับสนุนทุกคนเวียนมาอีกครั้งหนึ่งก็จะเอาข้าวสารมาถวายเอาอาหารมาถวายเอากับข้าวมาถวายท่านแล้วท่านก็จะทำตั้งแต่เช้าแล้วก็มีแม่ครัวมีชาวบ้านเนี่ยร่วมด้วยช่วยกัน มาทำโรงทานใครมาไหว้พระเก้าวัดพอมาถึงวัดสว่างอารมณ์เนี่ยก็ทานรับประทานอาหารฟรีรับประทานน้ำดื่มฟรีจะทำบุญก็ได้ไม่ทำบุญก็ได้แต่ว่าถือว่าทำบุญร่วมกันเพราะว่าโยมที่มาเนี่ยมาไหว้พระมากราบพระมาขอพรเนี่ยมาด้วยความต้องการบุญอยู่แล้วก็เลยมาร่วมบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อยิ่งชาวบ้านเห็นท่านทำอย่างนี้ยิ่งช่วยกันเยอะ